นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปเป็นบทขอขมากรรมนะคะ แล้วก็ ตั้งจิตให้พร้อม ว่าตามนะคะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อตัวเองนะคะ
ธนิตสุนทรธนกูล
สอนจังสุนทรธนกูล ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอขมากรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำผิดอกุศล
ขอขมากรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำผิดอกุศล
จากการกระทำผิดพูดผิดคิดผิด
จากการกระทำผิดพูดผิดคิดผิด
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
หากข้าพเจ้าเคยลบหลู่พระพุทธเจ้า
หากข้าพเจ้าเคยลบหลู่พระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
รวมทั้งการลบหลู่บิดามารดา
รวมทั้งการลบหลู่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ข้าข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าขอขมาในความไม่ละอาย
ข้าพเจ้าขอขมาในความไม่ละอาย
และไม่เกรงกลัวต่อบาป
และไม่เกรงกลัวต่อบาป
ซุบซิบนินทา
ซุบซิบนินทา
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
ชอบเพ่งโทษ
ชอบเพ่งโทษ
โยนความผิดให้ผู้อื่น
โยนความผิดให้ผู้อื่น
ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี
ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี
ติดสินบน
ติดสินบน
หักหลัง
หักหลัง
เห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว
และหากข้าพเจ้าเคยอธิษฐานในสิ่งผิด
และหากข้าพเจ้าเคยอธิษฐานในสิ่งผิด
หรือทำคำสาปแช่งทุกทุกชนิด
หรือทำคำสาปแช่งทุกชนิด
ด้วยจิตริษยา
ด้วยจิตริษยา
อาฆาต
อาฆาต
พยาบาท
พยาบาท
ด้วยความโลภความโกรธความหลง
ด้วยความโลภความโกรธความหลง
จองล้างจองผลาญ
จองล้างจองผลาญ
เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ
เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ
โดยมีอวิชชา
โดยมีอวิชชา
กิเลส
กิเลส
ตัณหา
ตัณหา
อุปาทาน
อุปาทาน
มานะ
มานะ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ
รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
เป็นเหตุให้อธิษฐานในสิ่งผิดเหล่านี้
เป็นเหตุให้อธิษฐานในสิ่งผิดเหล่านี้
ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้
ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วในการกระทำทั้งปวง
ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วในการกระทำทั้งปวง
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ข้าพเจ้าขอให้ท่านทุกรูป
ข้าพเจ้าขอให้ท่านทุกรูป
ทุกนาม
ทุกนาม
ทุกจิต
ทุกจิต
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
โปรดงดโทษ
โปรดงดโทษ
อโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน
อโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน
ให้ขาดจากกันในชาตินี้
ให้ขาดจากกันในชาตินี้
ต่อจากนี้
ต่อจากนี้
ข้าพเจ้าจะพึงสำรวมระวังในการต่อไป
ข้าพเจ้าจะพึงสำรวมระวังในการต่อไป
ด้วยจิตนอบที่นอบน้อมในการขอขมากรรมในครั้งนี้
ด้วยจิตที่น้อมน้อมในการขอขมากรรมในครั้งนี้
ขอจงเป็นอุปนิสัยปัจจัย
ขอจงเป็นอุปนิสัยปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถึงซึ่งพระนิพพาน
ถึงซึ่งพระนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
ในปัจจุบันชาตินี้เถิด
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังจักวาลัง
ธัมมังจักวาลัง
สังฆังนิพพานัง
สังฆังนิพพานัง
ปัจจโยโหนตุ
ปัจจโยโหนตุ
ค่ะ ขอให้ถึงธรรมทุกท่านทุกคนเถิด สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ
หลับตาเบาๆนะคะ หายใจเข้ายาวๆ ออกยาวๆ หายใจเข้ายาวๆ ออกยาวๆ ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร นะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเน้นจับที่ลมนะครับ ให้สังเกต
ค่ะ
ให้สังเกตที่ความรู้สึกนะครับ
ค่ะ ลองดูสิคะ ความรู้สึก มันไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไร มันไม่เหลืออะไร นิ่งก็ไม่มี ทิ้งให้หมด ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ลมหายใจก็ไม่เอา รู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ได้ อะไรเข้ามา ปัดทิ้งให้หมด รู้แล้ววาง ปัดทิ้งไป บางคนเห็นเป็นภาพ บางคนคิดเป็นภาพ บางคนคิดเป็นเสียง บางคนคิดเป็นความรู้สึก รู้แล้ววาง ไม่มีอะไร นิ่งก็ไม่มี โล่งก็ไม่มี เบาก็ไม่มี สบายก็ไม่มี ไม่เอาอะไร ทิ้งให้หมด รู้ลมก็ได้ ไม่รู้ก็ได้ ไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีตัวตน ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไร ไม่มีชายหญิง ไม่มีรูปร่าง ตำแหน่งก็ไม่มี ทิ้งออกไปให้หมด ไม่จำเป็นต้องมีอะไร ไม่จำเป็นต้องได้อะไร ปฏิบัติเพื่อทิ้ง ไม่ใช่จะเอา ไม่จำเป็นต้องเบา ไม่จำเป็นต้องสบาย เพราะมันไม่มีอะไร เพราะมันไม่มีตัวตน นิพพานก็ไม่เอา มันคิดอะไรก็ทิ้งมัน รู้แล้วปล่อยผ่าน ไม่จำเป็นต้องรู้อะไร ไม่จำเป็นต้องได้อะไร เพราะมันรู้เอง เขารู้ของเขาเอง เพราะเขาเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว ทั้งสติ ทั้งสมาธิ
ทั้งความสงบ
ทั้งความสงบ
ทั้งปีติ
ทั้งปิติ เขาเป็นของเขาเอง ไม่ต้องไขว่คว้าอะไร ไม่ต้องอยากได้อะไร เขามีของเขาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีอะไร ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไร ไม่มีอะไร นิ่งก็ไม่มี โล่งก็ไม่มี ว่างก็ไม่มี ทิ้งให้หมด ทิ้งให้หมด อยู่กับความไม่มีอะไร ไม่มีตัวตน บุคคล เรา เขา ไม่มีสิ่งใด นิพพานก็ไม่เอา ปล่อยให้หมด ไม่เอาสิ่งใด สิ่งใดผุดขึ้นมาก็ ปล่อยให้หมด สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่ารู้ แต่ไม่จำเป็นต้องรู้ว่า รู้อะไร สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน รู้แล้วผ่าน รู้แล้วทิ้ง สักแต่ว่ารู้ มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ไม่มีเรา ไม่มีใคร อยู่กับความไม่มีอะไรได้ มันจะเกลี้ยงโดยอัตโนมัติ มันเกลี้ยงด้วยตัวของมันเอง เป็นขณะ ขณะ ขณะไป รู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ได้ ช่างหัวมัน ไม่มีความจำเป็นต้องเป็นเจ้าของอะไร
ไก่บังอยู่ ไก่บัง
ไม่เอาอะไร ไม่มีอะไร เพราะว่ามันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย สภาวะที่มันปรากฏถึงความไม่มีนั้น ก็ไม่เอา ทิ้งให้หมด ให้มันเกลี้ยง ให้มันหมด มันเป็นแค่ การทำงานของขันธ์ มันเป็นแค่ การทำงานของธรรมชาติแต่ละกองแต่ละกอง ไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีเรา ด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรเลย เกลี้ยง มันเป็นของมันอย่างนั้น มันเป็นธรรมชาติของมันแบบนั้น ไม่มีเราไปเป็นเจ้าของ ไม่มีอะไร มันเกลี้ยงอยู่ ทุกสิ่งที่ปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นความคิด สัญญาความจำ หรือแม้กระทั่งความรู้สึก มันเป็นของมันแบบนั้น มันยึดถืออะไรไม่ได้เลย หรือแต่แต่สภาพที่มันไม่มีอะไร มันก็เป็นของมันแบบนั้น สำคัญมั่นหมายอะไรไม่ได้เลย ธรรมแท้ๆคือ ไม่มีธรรม ไม่มีอะไรเลย สิ่งใดปรากฏ ปล่อยผ่านให้หมด สิ่งใดปรากฏ สักแต่ว่าให้หมด รู้ รู้ได้เอง ไม่ต้องกำหนดรู้อะไร มันรู้ของมันเอง แล้วมันก็วางของมันเอง ไม่ต้องมีใครไปวาง มันทิ้งของมันเอง เพราะมันสักแต่ว่าด้วยตัวมันเอง มันเป็นแค่การทำงาน ของธรรมชาติ แต่ละกองแต่ละกองเท่านั้น ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไร ไม่มีใครเป็นเจ้าของธรรมชาติตัวไหน มันเป็นของมันแบบนั้น มันเป็นของมันเอง มันรู้ของมันเอง มันตั้งมั่นของมันเอง มันเพียรของมันเอง มันทำงานของมันเอง และมันก็รู้ เอง โดยไม่ต้องกำหนดรู้อะไรเลย ปล่อยให้หมด ทิ้งให้หมด ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรได้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไร ทิ้งไปให้หมด ไม่มีอะไรเลย แม้แต่ความไม่มีอะไรก็ทิ้ง ทิ้งให้หมด ไม่เหลืออะไร ไม่เป็นอะไร ปล่อยมัน ทิ้งไป ทิ้งออกไปให้หมด ไม่มีตัวตน ไม่มีสัตว์บุคคล ไม่มีเราเขา ไม่มีชายหญิง ไม่มีขอบ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ธรรมชาติกองหนึ่ง ที่ไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย ทิ้งออกไปให้หมด ไม่ยึดอะไรไว้เลย ไม่ยึดตำแหน่ง ไม่ยึดรูปร่าง ไม่มีซ้ายขวา ไม่มีบนล่าง ไม่มีนอก ไม่มีใน ไม่มีชายหญิง เกลี้ยง เบาสบายก็ไม่เอา นิ่งก็ไม่เอา โล่งก็ไม่เอา ว่างก็ไม่เอา ทิ้งให้หมด เพราะมันไม่มีอะไร ไม่มีสิ่งใด ไม่มีอะไรเลย สุขก็ไม่เอา ทุกข์ก็ไม่เอา ของคู่ไม่มี ไม่เป็น ไม่มีไม่เป็น ไม่มีสิ่งใดทั้งสิ้น แม้แต่ ที่มันไม่มีตอนนี้ก็ทิ้ง ไม่มีอะไรต้องเก็บ ไม่มีอะไรต้องยึดไว้ ทิ้งไปให้หมด ความคิดผุดขึ้นมา มันก็เป็นแค่ธรรมชาติกองหนึ่ง ทิ้งมันไป เสียงผุดขึ้นมาในหัว มันก็เป็นสังขารปรุงแต่ง ทิ้งมันไป ความรู้สึก นิ่งเฉยโล่งว่าง มันก็เป็นแค่ความรู้สึก ทิ้งมันไป ไม่มีอะไรเลย ทิ้งออกไปให้หมด ไม่เหลืออะไร ไม่ต้องมีอะไร ผ่อนคลาย สบายสบาย ผ่อนคลาย สบายสบาย ไม่มีอะไร นะคะ หายใจเข้ายาวๆ ออกยาวๆ